ฉันก็ปิดสองแสน
ตามบ้าอะไรเงินก็ไม่มีแล้วจะดีแต่พูดเหรอ
ฉันเอาของมาค้ำโอ้ ยใช้บ้านจำนำได้ไหม
ไอ้แก่นี่แกบ้าไปแล้วเหรอเอาบ้านมาจำไม่ได้ฉันไม่เห็นด้วย
เสี่ยวเจียเชื่อสิว่าพ่อทำได้พี่หง แลกชิป
เอ้ยพี่หงพี่หง ไอ้แกฉันขอเตือนนะถ้าเอาบ้านไปจำเชื้อตัดพ่อตัดลูกเลย
เสี่ยวเจียฉันชนะได้แค่รอบนี้ก็ได้เงินรักษาแม่แกรวมถึงที่แกเสียกลับมาทั้งหมดด้วยนะ
พ่อ ฉันขอล่ะถือว่าฉันขอนะ คุกเข่าก็ได้ฉันคุกเข่าเลยก็ได้บ้านหลังนั้นคือสิ่งสุดท้ายของเราถ้าเอาไปจำเราก็ต้องไปนอนข้างถนนแน่
เฮ้ย
เสี่ยวเจียเชื่อคุณลุงเถอะนะเขาดูมั่นใจมากแล้วนายก็เห็นแล้วดวงเขาดีแบบนั้นถ้ารอบนี้ชนะนอกจากได้ค่าผ่าตัดป้าคืนเราก็มีเงินแต่งงาน จะแต่งงานกับฉันไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้แก่นี่มันเชื่อไม่ได้เขาเล่นพนันจนเราหมดตัวปู่ก็ตายเพราะเขาแล้วยังมี
น่ารำคาญเจ้ายังไงกันแน่วะเมื่อกี้ก็แย่งชิปนี่ก็ขวางไม่ให้เล่นอยากโดนดีมากหรือไง
เอ้ยพี่พี่หมาจือเสี่ยวเจียเชื่อใจพ่อเถอะนะ พี่หง บ้านหลังนี้ราคาตลาดคือหนึ่งล้าน แลกแปดแสนก็พอ
ลุงผิงฉันบอกไว้ก่อนนะจำนำที่บ่อนต้องตามกฎเก้าสิบสามจำนำที่แปดแสนจะได้เงินสดเจ็ดแสน ถ้าคืนเงินในหนึ่งวันไม่ได้ต้องคืนเก้าแสน
ได้เจ็ดแสนก็เจ็ดแสนรอบนี้ชนะแน่ชนะแล้วจะคืนเลย วางสองแสน พี่เวย พูดหน่อยสิ
คุณลี่ครับตาคุณแล้ว
อืมสองแสนเยอะแบบนี้ฉันเลยไม่กล้าดูไพ่เลย โอ๊ยอันตั้งหลายหมื่นแต่ได้ไพ่ห่วยแบบนี้ฉันไม่กล้าตามแล้วไม่เอาไม่เอา
พี่เวยเธอยอมแล้วนะคุณล่ะ
ไอ้แก่นี่ยังเชื่อดวงอีกมันไม่เกี่ยวกับดวงมาตั้งแต่แรกแล้วไพ่ของเราตอนนี้ ฉันก็เปลี่ยนหมดแล้วแกจะชนะยังไง ลิลี่ ฉันมีไม่พออยากลงทุนด้วย หน่อยไหม
เงินสามแสนนี่ให้ยืมแล้วกัน
จ่ายตอนหน้าคงไม่เหมาะเลยยืมมารวมกันเล่นเห็นฉันเป็นเหยื่อแต่ไม่รู้เลยว่าพวกนักล่ามันจะมาในคราบของเหยื่อ
รวมกับสามแสนของลี่ลี่ ฉันก็มีห้าแสนแล้วลุงผิงเพิ่งออกจากคุกถือว่าต้อนรับแล้วกัน ฉันตามสองแสน แล้วก็ อีกสามแสน ไอ้ลุงแก่นี่มันหลงเข้าเกมแล้ว ฉันจะอั้นเท่าที่เขาวางเขาต้องอั้นชนแน่
เว้นแล้วอันห้าแสนเหรอโหชะมัดเลย
พี่เว่ยเขาอั้นไพ่โชคเหล็กต้องตีตอนร้อน
นักพนันถลงกลแล้วไร้ความเป็นมนุษย์เท่าไรก็เล่นเจ้านี่มันรู้ทางฉันแล้วแต่ว่าที่จะล้มฉันน่ะมันไม่ง่ายหรอก
นี่ไอ้แก นี่ข่าวแกเคยเป็นหนี้พนันหลักล้าน แค่ห้าแสนไม่กล้าสู้ ทำไมถอยหลังเรื่อยๆเลย
ใครบอกว่าลุงไม่กล้า ลุงใครๆเขาก็อั้นไพ่ชนะหรือแพ้ก็แค่โชควันนี้ลุงโชคดีถ้าหากไม่ตามมันน่าเสียดาย
เฮ้ยไม่ได้โอ้ คือได้แก่ซูนอั้นไพ่ดวงดีมากเราไปดูไพ่ก่อนดีไหมยังไม่ดูไพ่เลยอ่ะถ้าหากแพ้จะไม่เหลืออะไรแล้วนะ
อย่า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 ยุ่งเสี่ยวเจียอย่าเพิ่งมายุ่ง พี่เว่ยดวงดีดวงฉันก็ไม่แย่แล้วอีกอย่างเปิดไพ่ดูเดี๋ยวต้องเพิ่มเป็นล้านต้องแลกชีวิตเล่นแล้วอ่ะไม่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 คุ้มสักนิด พี่เว่ย ห้าแสน
ลุงผิงงั้นมาดูกันว่าใครโชคดีกว่ากัน
เฮ้ย พี่เว่ยห้าแสนเนี่ยตาไม่ใช่เปิด พูดหน่อยสิ
เหลือห้าหมื่นแล้วยังไม่เปิดไพ่อีก บีบให้ทิ้งไพ่เลย
ไอ้แกนี่มันหมดหวังแล้วเพิ่งออกคุกสงสัยต้องเข้าไปใหม่
ตั้งแต่โบราณมีคนบ้านแตกเพราะการพนันไปมากดูท่าแล้ววันนี้คงเพิ่มอีกบ้านนะฮะ
เอาบ้านไปจำนองถ้าแพ้ขึ้นมาก็พังหมดสิ
เสี่ยวเจียเชื่อใจพ่อเถอะพ่อชนะแน่นอน พี่เว่ยห้าแสนพูดตามไหม <laughs> ยังไงไพ่ของฉันนะก็ต้องใหญ่แน่นอนไพ่คุณก็ไม่แน่หรอก
ใหญ่ ใหญ่บ้าอะไร ไม่มีเงินแล้วเอาไงดี จำนำร้านเลย
พี่เว่ยไม่มีเงินเหรอนี่ พี่หงจำได้ว่ามีกฎที่ถ้าอีกฝ่ายไม่มีเงินตามแปลว่ายอมทิ้งไพ่เหรอ
ใช่แล้ว
เสี่ยวเจียเห็นไหมเราชนะแล้วอะฮะพี่เว่ยไม่มีเงินพวกเราก็ชนะได้เก็บเลยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฉันคำนวณก่อนนะเออต้องคืนพี่หงแปดแสนเราก็ได้กำไรหกแสนถ้าเป็นแบบนี้ก็รักษาแม่แกได้เงินแต่งงานแกก็มีแล้วเหมือนกันน่ะ <laughs>
พ่อ ฉันเก็บเงินแล้วเก็บมาหมดแล้ว
เฮ้ยนี่ลูกชายเอาชิปไปแลกเงินกับพี่หงได้เลย
ใครบอกว่าไม่ตาม เอาร้านอาหารฉันจำนองเลย พี่หงร้านอาหารนี่มูลค่าหกแสนคิดแค่ห้าหมื่นก็พอเอาชิปมา ไอ้แกนี่คิดเอาชีวิตไปแลกเงิน ถ้าฉันไม่เปิดสู้ มันคงลงด้วย ชีวิตตัวเองแล้วก็ลูกชายด้วยนะฉันไม่ต้องเอาชีวิตลงไปเล่นหรอก ช่างมันชนะหลักแสนก็พอ ลุงผิง ลงห้าหมื่นเพื่อเปิด
อ๋อพี่เวยเปิดไพ่ฉันงั้นพี่เปิดเลย
ตายแล้ว ปิดยังไงก็ได้ใหญ่
ยอดไปเลยพี่เว้ยช็อกละสิไอ้แก เตือนแล้วไม่ฟังรนหาที่เอง
หมดเงินผ่าตัด ไม่มีบ้าน พวกเราจบสิ้นแล้ว
ลุงผิง ขอโทษด้วยนะ ตองสิบ ฉันชนะ
ไอ้แกเอ้ยเอาแต่พูดเรื่องโชคดีคิดว่าเป็นเทพพนันเหรอฮะเป็นไงล่ะหน้าโง่เลยสิ ลูกก็แพ้พ่อก็แพ้พ่อลูกคู่นี้สมเป็นคู่มังกรหงส์เลยถ้าเมียแกรู้เข้าไม่ต้องรักษาแล้วช็อกตายเลยดีกว่า
งั้นตอนนี้ ถึงตาฉันเปิดแล้ว
ดาวน์โหลดและติดตั้งเพื่อรับชมซีรีส์ทั้งหมด